สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับใครครับเนี่ย
มาครับคนเดิม
น้องไมค์คนเดิมนะครับผมแม่มาช่วยทำทุกคลิปเลยนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรครับน้อง ทำสวนสนุกนะครับโอ้โหดูนี่ครับผมคราวก่อนเนี่ยเราสร้างมานิดเดียวใช่ไหมแต่ว่าคราวนี้เนี่ยผมไปเล่นคนเดียวมา แล้วผมก็สร้างนู่นเห็นไหม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ม้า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  เขาเรียกว่ารถเอ้ยน้องเขาเรียกว่าอะไรวะ
ม้าหมุนเนาะไหนอะ
ไม่ใช่เนี่ยอันเนี้ย
เออ roller coaster เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรวะ เออ เออ
นั่นแหละครับผมแม่เราก็สร้างอันนี้ไปอันหนึ่งอันแล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับแล้วก็อันนู้นอีกอันหนึ่งซึ่งมันเรียกอะไรก็ไม่รู้นะครับผม ลืมชื่อ
รถไฟเหาะรถไฟเหาะ
ใช่แล้วน้องรถไฟเหาะถูกต้อง แล้วเราก็สร้างม้าหมุนไปนะครับผม <coughs> วันนี้เราสร้างอะไรดีน้อง น้องคิดว่าเราสร้างอะไรดีเราขาดอะไรตอนนี้ สิ่งที่เราขาดหายไป
อืม สวนสนุกมันมีอะไรบ้างวะ
มันจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากห้องน้ำครับผมวันนี้เราจะมาทำเอ้ย เราจะมาเพิ่มห้องน้ำกันรู้สึกว่าห้องน้ำเนี่ยรู้สึกขาดแคลนมากเลยแล้วก็รู้สึกว่าขยะเนี่ยเกลื่อนมาก ผมไม่เข้าใจว่าทำไมถึงขยะถึงเกลื่อนขนาดนี้เนี่ยผมปั้นเลยทั้งนั้น
ตู้
ผมปั้นเลย ปั้นเลยแล้วกัน พับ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  คือผมไม่รู้นะว่ามันมีที่เก็บขยะหรือเปล่าคือคุณถ้าคนดูคนไหนรู้เนี่ยเม้นบอกได้นะผมคือผมไม่รู้จริงๆว่ามันมีแบบเก็บขยะอัตโนมัติหรือเปล่าผมไม่ค่อยได้เล่นแบบนี้ไง โอเคครับวันนี้เราจะมาขยายห้องน้ำกันนะผมเอาตรงไหนดีนะน้อง มุมห้องน้ำ อันนี้เป็นโซนกินข้าวเดี๋ยวเราจะขยายออกมานิดนึงเป็นโซนห้องน้ำนะผม
น้ำอะ
โอเคเรามาสร้างกันเลยดีกว่า ห้องน้ำเราก็ต้องมีถนนก่อน ยื่นออกมา เป็นห้องน้ำ <coughs> เราจะสร้างห้องน้ำเป็น ส่วนของถ้าเกิดว่าเดินเข้ามาปุ๊บเป็นห้องน้ำส่วนของตรงนี้ข้างหลังเนี่ยเราจะเอาไว้ทำอย่างอื่นนะผมโอเค เสร็จแล้วเราก็หยิบห้องน้ำมาเลย ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำอยู่ไหนนะแป๊บนึงนะครับผมห้องน้ำเนี่ยอยู่ รูม หรือเปล่านะ อ๋อไม่ใช่ครับผมแม่อยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวผมหาห้องน้ำแป๊บนะคุณดูเจอแล้วครับผมแม่ห้องน้ำอยู่นี่นี่เอง เราหมุนเลยครับ <coughs> ให้เราวางเลยเอาเป็น ถ้าคนเนี่ยจะเดินมาห้องน้ำเนี่ยผมคิดว่าเอาตรงนี้เป็นปักหลักดีกว่าแล้วก็ ตรงนี้ ตรงนี้โอเคกำลังดีเลยแล้วก็อีกมุมหนึ่ง แล้วก็หมุนเลยครับผม มุมนี้ มุมนี้แล้วก็มุมนี้ เป็นไงน้องสวยไหม
มันจะแคบไปไหม
แคบไปเหรอน้อง
แบบ อืม
ทางนั้นเราต้องทำน้องบอกแคบไปเราก็เพิ่มไหมเพิ่มเป็นอย่างนี้ไหม
ใช่ใช่
ดูดีไหม โอเคแล้วก็
ดูดีกว่า
โละตรงนี้ทิ้งนิดนึงนะผมแล้วเราก็เพิ่ม ในส่วนของถนนไปตึ๊บตึ๊บตึ๊บทางเดินทางเดินไม่ใช่ถนนทางเดินนะผม แล้วเสร็จแล้วเราก็เอาห้องน้ำเนี่ยมาใส่ไว้ได้เลยโอเค ก็เป็นห้องน้ำตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะผมนี่ ทางเดินปลอดโปร่งโล่งสบายครับผม แล้วเราเนี่ย ผมลืมไปมันสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะนี่เป็นไงแต่เราไม่เปลี่ยนนะผมเราชอบสีนี้เราแบบสีเดิมๆแล้วก็มาตกแต่งห้องน้ำกันเลยดีกว่า แล้วผมห้องน้ำเนี่ยมันต้องมี ต้องหรูหรานิดนึงห้องน้ำเรา นี่เป็นไงน้องสวยไหม
สวยสวย
นี่คือทางเข้านะผมแล้วก็ เอาเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นรั้วหญ้าครับผมรั้วหญ้า ปกติห้องน้ำต้องมีอะไรอ่ะตกแต่งเป็นแนวแบบอเมซอนไหม ทุกคนแต่มันก็
ไฟไงยังไม่มีไฟเลยแค่นี้
ดูแปลกๆจริงน้อง ไฟแต่เดี๋ยวเราเพิ่มครับผมเราแบบตกแต่งตรงนี้ก่อนเอาเป็นอะไรดีนะ จึ๊บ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  ต้นไม้เหรอรู้สึกว่าเอ้ยพุ่มหญ้าพุ่มหญ้าสวยครับผมพุ่มหญ้านี่เป็นไง แล้วก็เพิ่มพุ่มหญ้าไปเดี๋ยวตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะทำเป็นแบบว่าทางเดินพอเข้าห้องน้ำเสร็จเนี่ยเราจะทำทางเดินไป สวนสนุกเราจะสร้างสวนสนุกตรงนี้ต่อแล้วก็อาจจะมีสวนสนุกตรงนี้ด้วยเดี๋ยวใน อนาคตเรามาสร้างกันต่อครับผมเดี๋ยวเราสร้างห้องน้ำก่อนวันนี้ ซึ่ง ถ้าเป็นไม้อันนี้ ดูแปลกๆไปหน่อย เอ้ยอันนี้ดูสวย อันนี้ล่ะเฮ้ยอันนี้มันอึ๊บไม่ใช่ อึ๊บ อันนี้ก็ดูดีคุณผู้ชมว่าไง คุณดู แต่ผมว่าอันเนี้ยผมชอบอันนี้มากเลย แต่เดี๋ยวเราลองอันนี้ก่อน อันนี้ก็ดูดี อันนี้ก็ใช้ได้ อันนี้ก็พอประมาณเอ้ยแต่อันนี้ รู้สึกว่ามันดูอันนี้ไหมกับอันนี้แต่ผมคิดว่าอันนี้ ผมให้เปอร์เซ็นต์อันนี้สูงกว่ารู้สึกว่าสวยมาก เป็นไงคนดู พลึบนี่ เป็นไงเดี๋ยวตรงนี้เราปิดไว้ก่อนดีกว่าเผื่อแบบคนมันเดินไปเดินมาแล้วมันไปโผล่ที่อื่น เราต้องอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าแล้วนี่เป็นไงโอ้โหดูดีมีสไตล์ สิ่งต่อไปคือไฟครับผมไฟอยู่ไหนนะจ๊ะไฟเรา หาไฟก่อนเลยเดี๋ยวผมหาไฟแป๊บนึงนะคุณดูเดี๋ยวมาแป๊บผมเจอไฟแล้วเอาไฟเป็น แบบไหนดีคุณดู แบบนี้ไหม แล้วก็ติดหมุนมาถ้าหมุนมาเป็นไฟอยู่ข้างนอกอ๋อ เอาวางไม่ได้หรอ ไม่อ่ะถ้าวางตรงนี้เอ้ยวางตรงนี้ได้นี่ไง อ่ะได้ผมคิดว่าดูดีนะไฟนี้ เอ้ยเดี๋ยว เริ่มดูไม่ดีละไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่
<laughs>
อย่าอยู่บนข้างบน เราต้องเอาไว้ สักเอาไฟไปไหนแล้ววะ ไฟอยู่ไหนแล้ววะ โอเคเจอแล้ว ถ้าเป็น ปล่อง อันนี้คือถังขยะใช่ไหม ถ้าเราเอาไว้แบบนี้ได้ไหมเอ้ยดูดีคุณผู้ชมดูดีอันนี้ดูดีจริง
สวยสวย
จริงน้อง อันนี้ดูดีนะครับนี่เป็นไง คนดู ผมเนี่ยไม่เคยทำให้ผิดหวังอยู่แล้วนี่ นี่ โอ้โห แต่ผมว่าตรงเนี้ย เดี๋ยวแก้ตรงนี้ก่อนนิดนึง ปรึบปรึบ แล้วเราก็เอาไฟเนี่ยผมคิดว่านะ ไฟเนี่ยเอาไว้ติดแบบมุมๆหน่อยไหม แบบมุมตรงเนี้ยใช่ไหมคุณดู เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะมันหมุน แต่เหมือนกับว่ามันจะติดไม่ได้นะคุณดู มุม เนี่ยเห็นไหมมันติดเหมือนจะติดไม่ได้นะ เอาไงดี งั้นก็ติดตรงนี้กับตรงนี้อันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่อันนี้พอได้ แล้วก็หมุนแล้วก็ติดตรงนี้ตรงนี้โอเค ห้องน้ำเรา สวยไหมคุณดูสวยนะผมคิดว่า รู้สึกว่าถังขยะจะไม่เพียงพอนะรู้สึกว่า เราเพิ่มถังขยะหน่อยดีกว่า รู้สึกว่าถังขยะจะไม่เพียงพอต่อการใช้งานยังไงไม่รู้ เอาไว้สัก มุมนี้ไหม อ่ะ รู้สึกว่าถังขยะเนี่ยน้อยมากเลยรู้สึกว่า อันนี้อาจจะ ขยะน้อยถ้าเราวางไว้เนี่ย เราวางไว้แล้วก็ลองดูนะครับเนี่ยเห็นไหมพอมีถังขยะตรงเนี้ยคนไม่ทิ้งขยะเลย อาจจะเพราะขยะอันนี้หรือเปล่าถังขยะน้อยไป ตรงไหนมีขยะอีกไหมไหนดูซิ ไหนดูซิไหนดูซิ มีขยะอีกไหมเอ่ย
ตรงนี้ตรงนี้
ไหนน้องพี่กำลังไป โอ้คนแบบเงินผม57,000เลยนะดูทุกคนดูวันนี้ผม57,000แบบ เกลื่อนกราดมากรู้สึกว่าตรงนี้เดี๋ยวก่อนนะเราสามารถวาง ตรงไหนได้ดี นะถ้าเป็นตรงนี้ล่ะโอเคเราวางตรงนี้แล้วก็มุมนี้โอเค โอเคโอเคโอเคมุมนี้ดี ดูดีเลย โอเคเรามาลองเล่นเครื่องเล่นกันดีกว่าน้องมา
เล่นไงอ่ะเออเล่นไม่เป็นอ่ะ
ขึ้นมานั่งเลยน้อง อ้าว โอเค เดี๋ยวพี่ขึ้นนั่งก่อน
<laughs>
อันนี้เขาเรียกว่ารถไฟเหาะใช่ไหมน้อง
ใช่
รถไฟเหาะนะครับผมสร้างไว้นานแล้ว อันนี้แต่ว่าผมไม่ได้อัดคลิปนะอันนี้ เพราะเหมือนว่าเล่นตอนนั้นเล่นคนเดียวไงก็เลยสร้างชิวๆไปเพลินๆ โอ้ น่ากลัวอยู่นะคุณดู โอ้ ดูดีนะดูดี ถือว่าน่ากลัวนะดูดิ หมดรอบแล้ว เย้ เดี๋ยวเราไปเล่นเครื่องสีแดงให้ดูนะครับ น้องไป เครื่องสีแดงดีกว่า โอเค เรามาเครื่องสีแดงกันดีกว่าครับ อันนี้เป็น ม้ารถไฟหมุน โอเค นั่ง ไปน้อง น้อง มา นั่งเลย
ทำไมมันให้นั่งไม่ได้
ใช่เหรอ นั่งไม่ได้เหรอ นั่งได้ไหมนี่ พี่นั่งกับคนนี้แล้วกัน แอนเดอร์สัน ผมนั่งกับแอนเดอร์สันแล้วกัน ไป แอนเดอร์สัน พาเราทัวร์หน่อย นี่นะครับแม่ อุ้ย สูงใช้ได้เลยนะครับเนี่ย แบบเห็นวิวเลยนะตรงเนี้ย โอ้ ดูดีนะ
พี่โอ๊คขยะเกลื่อนกลาด
เป็นไปได้ยังไง ฉัน ถังขยะไม่พออย่างนั้นหรือ เดี๋ยวฉันจะต้องเอาถังขยะไปวางแล้วล่ะ อย่างนั้นน่ะ ว้าว แอนเดอร์สันยกมือด้วย แอนเดอร์สันเป็นไรลูก โอ้ย มือจะโดนน่ะ
อุ้ยดูดิ ขยะเต็มหมดเลย
เดี๋ยวพี่ไป เอาถังขยะวางน้อง โอ้ย แอนเดอร์สันยกมือไหม แอนเดอร์สัน อ้าว ไม่ยกมือลูก แอนเดอร์สัน โอ้ย แอนเดอร์สันยิ้มอย่างเดียวเลยลูก เอนเดอร์สันบอกไม่น่ากลัวเลย ไม่ยกมือยกไม้เลย แอนเดอร์สัน ทำไมทำงานแล้วลูก แล้วเอนเดอร์สันยกไม้ไม้จังหวะนี้ไม่ยกไม้ยกมืออีกแล้ว เอนเดอร์สันทำไมทำงานแล้วลูกพ่อ เฮ้ย ใครคิดอะ โอเค หมดรอบ นี่นะครับ โอ้โห ตรงนี้คือขยะเยอะมาก ผมคิดว่าวางถังขยะไว้น่าจะดีนะครับผม รู้สึกว่าถังขยะเนี่ย เกลื่อนกลาดมากเลย วางสักตรงนี้ก็ได้นะ นี่ แล้วก็วางตรงนู้น ชึบ ดูดี ดูดี เราอย่าวางเยอะครับผม เพราะว่า อะไรน้อง
นี่ไงเต็มหมดเลยเนี่ย
จริง แล้วก็ สักตรงนี้ ผมคิดว่าถังขยะเนี่ยอยู่ข้างๆอันนี้น่าจะดีนะผม เดี๋ยวผมขออนุญาตวางตรงนี้เลยแล้วกัน เห็นไหม อันนี้ก็ห้องน้ำเหมือนกันครับ โอ้ย ห้องน้ำแล้วก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่เหมือนจะไม่เพียงพอต่อการใช้งานนะผม แล้วก็วางนี่เลยเอาไว้เหมือนทิ้งเช็ดชู่หน้าห้องน้ำ อันนี้เป็นตัวนั่งแล้วก็วางไว้เลย นี่ไงเห็นไหมเขาทิ้งกันแล้ว คิดว่าถังขยะเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอต่อการใช้งานจริงๆนะครับเนี่ย เอาวางได้ไหมตรงนี้ เหมือนจะวางไม่ได้นะครับผม รู้สึกว่าที่จะเต็มนะตรงนี้ เราสามารถวางมุมไหนได้อีกไหมเอ่ย วางมุมนี้แล้วกัน จะมีคนมาทิ้งไหม ถ้าวางมุมนี้ วางได้ไหม วางได้ โอเค สวยเลยครับผม สวยงาม สวยงามมาก คนดูเป็นไงครับคลิปนี้ชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบอย่าลืมคอมเมนต์นะครับผม อันนี้คือสวนสนุกของเรานะครับ นี่ ทั้งหมดของสวนสนุกของเรา ถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมนะครับ กด sub กดไลค์นะ ถ้าใครเนี่ยอยากดู EP ต่อไปเนี่ย ต้องกด sub ไปเลย เพราะว่า EP ต่อไปเนี่ยเราจะไปดูน้องสร้างสวนสนุกกันนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด sub กดไลค์นะครับผมแม่ แล้วถ้าคนดูเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวสวนสนุกเลยนะ โอเคไหมคนดูโอเค ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย